สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 17 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างบาร์นสลีย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตัน ทาวน์คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 01:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันกับทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างบาร์นสลีย์นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านลูตัน ทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์นสลีย์ผลคือบาร์นสลีย์บุกไปชนะด้วยสกอร์1-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างบาร์นสลีย์กับทางด้านลูตัน ทาวน์นะครับทางเจ้าบ้านบาร์นสลีย์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์นสลีย์นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านบาร์นสลีย์นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเวนทรีซิตี้ผลคือบาร์นสลีย์เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านบาร์นสลีย์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านลูตัน ทาวน์นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านลูตัน ทาวน์นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านเวสต์บรอมวิชผลคือลูตัน ทาวน์บุกไปแพ้ด้วยสกอร์3-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านลูตัน ทาวน์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 16.67% และแพ้ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกมจะเห็นได้ว่าทั้ง 6 เกมนั้นผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะผลัดกันเสมอจะเห็นได้ว่า 6 เกมนั้นฟอร์มค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียววันนี้จากการที่บาร์นสลีย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตัน ทาวน์ในคู่นี้ผมขอฟันธงไปที่บาร์นสลีย์สามารถเปิดบ้านชนะทางลูตัน ทาวน์ได้ด้วยสกอร์2-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างมิลล์วอลล์ต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 01:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 เกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างมิลล์วอลล์นะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านมิลล์วอลล์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างมิลล์วอลล์กับทางด้านฟูแล่มนะครับทางเจ้าบ้านมิลล์วอลล์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 66.67% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านมิลล์วอลล์นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านมิลล์วอลล์นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านมิลล์วอลล์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฟูแล่มนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านฟูแล่มนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ผลคือฟูแล่มบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์1-5 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านฟูแล่มนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านฟูแล่มนั้นดูดีกว่า วันนี้จากการที่ฟูแล่มต้องบุกไปเยือนทางด้านมิลล์วอลล์ในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าฟูแล่มสามารถบุกไปชนะทางมิลล์วอลล์ได้ด้วยสกอร์1-3 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสวอนซีซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโต๊คซิตี้ สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างสวอนซีซิตี้นะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านสโต๊คซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีซิตี้ผลคือสวอนซีซิตี้บุกไปชนะด้วยสกอร์1-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างสวอนซีซิตี้กับทางด้านสโต๊คซิตี้นะครับทางเจ้าบ้านสวอนซีซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 50% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสวอนซีซิตี้นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านสวอนซีซิตี้นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผลคือเสมอกันไป0-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านสวอนซีซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสโต๊คซิตี้นะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านสโต๊คซิตี้นะครับ พวกเขาบุกไปเยือนทางด้านเบอร์มิงแฮม ผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านสโต๊คซิตี้นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม จะเห็นได้ว่าคู่นี้จาก 6 เกมที่ผ่านมาฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่สวอนซี ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโต๊คซิตี้ผมมั่นใจในทีมเยือนอย่างสโต๊คซิตี้ครับผม วันนี้จึงขอฟันธงว่าสโต๊คซิตี้สามารถบุกมาชนะทางสวอนซี ซิตี้ได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ